เราสังเกตแล้วเราจะเห็นอะไรที่ ผิด เห็นอะไรที่ผิดสังเกตไม่น่าจะใช้คำนี้คริสตจักรนะที่ลองบีชมีคนรับเชื่อมีหนิงมีลิต้ามีเมย์ นะมีฝนมีพิมพ์มีพัดผมรู้สึกอาจจะพิมพ์ผิดนะและมีนก นะครับทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย นะบางคน
เมไหนคะ
อะ
เมไหนคะ
เม
เมโน่นอ่ะ
ที่เป็นพยาบาลอ่ะ
รับเชื่อ
เมนี่เนี่ยเขายังจริงๆยังไม่ได้รับเชื่อนะเขาก็สนใจมากเข้ามาประจำ
สนใจ เราเอาลงรับเชื่อ
อ๋อพี่เมย์ใช่ไหม
แต่ว่าเรา
ไปก่อนจะได้รับ
เดี๋ยวก่อน
ด้วยความเชื่อ
ที่นั่ง
ด้วยความเชื่อ
ลงไว้ก่อน
เป็น
เม
ลินนี่นี่ใครคะ
พยาบาล
ที่ชอบนั่งกับ
อาจารย์ที่เป็นพยาบาลลินนี่นี่ใครคะ
ที่ผมสั้นๆ ที่ชอบนั่งกับคุณน้อง
ไหนคะ
เมย์
นั่งกับคุณน้อง
อ๋อลินนี่นี่ลูกของพี่ก๊อฟคนเล็ก
บีว่าอาจารย์ใส่เข้าใจผิดหรือเปล่าเมย์นี่หมายถึงแม่บีป่ะ
ผู้หญิง
ใช่
อ๋อเออใช่ใช่
เพราะวันนั้นเมื่อคืนนี้อาจารย์โยฮันบอกมาเมนี่หมายถึงแม่ของ
อ๋อ
บี
มีหลายเมสามเม
ผมขอโทษ ผมคิดอยู่นะ โอเคนะ
อ๋อแม่ลิน
นี่ข้ามไปบัพติศมาแล้วเนี่ยก็มีแชมป์มีเอลิชาฮันนานิกขนมจีนและลินนี่ซึ่งกระทำกันในแคมป์เราจำได้ไหมครับ
ใช่
นะล็อตใหญ่นะครับที่ลองบีช มีคนโอนเข้าเป็นสมาชิกภาพนะครับครอบครัวนิวพอร์ต
ลูก ลูก
นะ
เย
เกด
4 คน
้ดีใจที่สุด
นะครับแต่กำลังจะทำ
เอ
ครอบครัว
ลูก
คอฟแมน
เย
ไม่รู้ออกเสียงถูก
เย
้
นะครับเจมส์กับปีเตอร์
้
ผู้หญิง
และ ต่อไปกำลังอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามา
เราขอต้อนรับเขาเยอะ
เอ๊ะอาจารย์
อ่ะ
แล้วปีแล้วที่โอนเป็นสมาชิกใหม่
ใครนะ
อ๋อปีที่แล้วนี่ของปีหน้า
ปีนี้นี่ปีนี้ นี่ปี12คุณอ้อนะครับ
คุณอ้อกับคุณจิม
เย่
คุณ
คุณ
อ้อใคร
อ้อนี่ภรรยา
การ
พ่อสงกรานต์
เรียม
ยาพี่สงกรานต์
ภรรยาคุณสงกรานต์นะจุดประกาศที่แกรนเทเลสเนี่ยโอ้พระเจ้าก็อวยพรมากทีเดียวมีคนรับเชื่อและบัพติศมาเนี่ยคนมีตา แพนด้าคุณหนุ่ย พรเชื่อแต่ยังไม่รับบัพติศมานะสำหรับคุณพรนะกับหนุ่ยนะ คุณหนุ่ยกับคุณพรนี่เชื่อแต่ยังไม่รับ มีโป้เจสันบีแต่ว่าทั้งสาม นะบีคนที่สองนะครับไม่ใช่บีนี้อยู่เมืองไทย มีคนโอนเข้าเป็นสมาชิกภาพเนี่ยก็มีคุณแต๋วคุณหนุ่ยคุณเอ๋คุณแม่สีตุ๊กฝนแขกแขกนี้ก็คือแขกคุณแคตตี้นะชื่อเหมือนกันเลย นะครับ แต่ว่าเป็นแขกที่อยู่ที่แกรนเทเลสนะผู้สนใจก็มีเจนนี่กับมาร์คสองครอบครัวด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระเจ้าอวยพรที่แกรนเทเลสมามากทีเดียวนะครับและต่อไปเราก็มีความเชื่อพระเจ้าจะอวยพรมากยิ่งขึ้นนะ โอเคข้อหนึ่งนี้มีผมตกหล่นอะไรไปไหมครับ มีคำถาม